แม่นกสีชมพู วิญญาณสิงสู่ตัวสาว คงเป็นเวรกรรมแต่ก่อนเก่า ชีวิตจึงเศร้า อดสู้ วิญญาณเวียนว่ายเวียนงอ มาอยู่ ในนก สีชมพู
ท่านผู้ชมครับ นี่ก็อีกหนึ่งศิลปินที่มีศักยภาพนะครับ พร้อมพร้อมรับทุกบทบาทการแสดงนะครับเมื่อรู้ว่าครั้งแรกแสดงเรื่องนี้แล้วนะครับครั้งต่อไปก็ได้จัดเตรียมชุดเพื่อจะให้เหมาะสมนะครับกับการแสดงนะฮะ บทบาทแสดงของน้องหมูแฮมนะครับฝากไว้ด้วย ซึ่งวิญญาณจันฉายนั้นสิงอยู่ในร่างนก ด้วยความห่วงหาอาวรณ์ ราชรถ ทั้งสองพระองค์ อีกองค์หนึ่ง ชายพระอาจเก็บเอาไปเลี้ยงเอาไว้ แต่อีกองค์หนึ่งถูกขว้างออกนอกกำแพงวางไป ไฟหลังเวทีดับอีกแล้วนะครับ เขี้ยวเพชรทองทา ยุคพัฒนาการนะครับ สนใจการแสดงติดต่อได้นะครับเดือนนี้เรายังว่างหลายคืนนะครับมีทีก็วันที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะฮะ อยากทราบว่าแสดงที่ไหนกันบ้างก็ติดตามไปทางเฟซบุ๊กของเรานะครับวันที่ยี่สิบแสดงที่วัดบางเตยนะครับ ปราจีนบุรี นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับศิลปะการได้รำเราก็มอบให้ท่านผู้ชมให้ชมกันให้สมกับ บทบาทในท้องเรื่องนะครับ เดี๋ยวชมการปะทะกันระหว่างเขี้ยวเพชรทองทาและต้นสุภโชติ ถูกต้องตามหลักการแสดงนะครับ การได้รำชุดนี้นะฮะ ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจไมตรีท่านผู้ชมที่สละเวลามารับชมการแสดงกันในวันนี้นะครับเมื่อคืนนี้เราแสดงกันไม่เต็มไม่เต็มเลยวันนี้เราชดเชยให้เต็มที่นะครับ เมื่อคืนนี้อุปสรรคเยอะจริงๆนะฮะก็เลยท่านผู้ชมบอกว่าชมกันไม่เต็มอิ่มวันนี้จัดเต็มเลยนะครับ แล้วสมมตินะครับว่า นกสีชมพูได้บินไปเจอ ลูกราชรถอีกพระองค์หนึ่งที่ถูกขว้างกำแพงวังและ